สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับทุกคน
นิวลุคค่ะ มันมีแฟนใหม่ไหมคะทุกคน เอามาเทียบกับ ไลฟ์ก่อนหน้าได้นะคะว่า before after ใช่ค่ะแฟนใหม่หนูเอง ทรงอย่างแบดค่ะทุกคน
แต่งตัวให้เข้ากับช่วงนี้ไงจะสงกรานต์แล้วอากาศมันร้อน
ลองทำทรงอย่างแบดสิ
ทำยังไง
<laughs>
<laughs> ไม่ช่วงนี้จะสงกรานต์แล้วฮะทุกคนก็ต้องทำตัวให้เข้ากับธีมหน่อยอากาศมันร้อนนะฮะเราก็ต้องตัดผม เพราะว่ามันไม่ไหวแล้วมันร้อน ต้องครับผม
อยากมีแฟนหล่อแบบริชี่จังค่ะ
อืม
ไม่รู้อ่ะ ฮะ ไม่หรอกเพราะว่ายูไม่ได้ชอบคนสวยนี่ เอ้ยไม่ยูไม่ได้ยูไม่งั้นหนูคิดว่าถ้าอยากมีแฟนแบบนี้ถามเจ้าตัวเลยดีกว่าค่ะว่าชอบคนแบบไหนอะพูด
อะไรก็แค่บอกให้พูดไปว่าต้องสวยแบบหนู
เอ้า ไม่ยูพูดสิว่าสมมติว่าเราให้โอกาสสัมภาษณ์เราเป็นนักข่าวบอกว่าน้องก๊อตมีสเปคไงบ้างคะถ้าสมมติว่าแบบในการชอบผู้หญิง
สเปคเป็นแบบนี้ฮะ
ไม่จริงอ่ะ
จริง
ไม่จริง
ใช่จริงๆแล้วอ่ะ
อุ้ยมันเซ็กซี่ไม่ไหวเลยนะเนี่ย
นี่มาละมาละเอาละ มาละ มาละ
อยู่
อะไรอะไรเขาปิดของเขาอยู่เมื่อกี้มันหล่นของเขาเองถ้าอยู่ไม่ทักเขาคนไม่สังเกตหรอก
ไม่พี่เขาดูกันแบบเงียบๆอยู่พี่เขาไม่ทำ
ก็เนี่ยก็อยู่เนี่ยมาแล้วมาแล้วเนี่ย
พี่เขาบอกว่าไหมชาขาวมาก เขาบอกให้กำไรคุณผู้ชมมั่ง เขาบอกแบ่งดูแบ่งกันดูบ้าง น้องเขาบอกเห็นไหมเขาบอกแล้วว่าน้องอย่าทักสิกำลังเพลิน
ก็เนี่ยน้องทักอ่ะน้องทัก
เขาบอกว่าไม่ต้องปิดค่ะชาจะได้ขายดีไม่ต้องปิดคืออะไรหรอ
มากๆผมบอกเลย <laughs> เขาแซวเล่นเขาแซวเล่น
ปิดอะไร
ปิดเสื้อไงแต่เราก็แค่เปิดไม่ต้องขนาดนั้นเดี๋ยวไม่ต้องขนาดนั้น
อ๋อ เอาถ้าสมมติว่าเปิดชาขาวทุกคนจะเอฟกี่กล่อง
ขายชาขายชา ไม่ต้องไม่เอา วันนี้ขายดีมากค่ะอ่ะ
มีคนบอกว่าลองค่ะลองค่ะลองค่ะเปิดเลย
อย่าเลยค่ะอย่าเลยค่ะ เมื่อกี้จะมีคนจะเหมาแล้วเมื่อกี้ใจเย็นนะฮะใจเย็นใจเย็น อ่ะ
เปิดเพลงดี ไอ้ตัวนี้เต้นอย่างนี้
เออ
ตลกอ่ะ มันคือครอบครัวของพระเอกอ่ะเจ้าหนูอะก่อนที่มันจะย้ายบ้านอ่ะ
เออ
แต่พอมันเป็นทำนองอย่างนี้แล้วมันตลก
ก็มันตลกอ่ะ เออ คนทำก็เข้าใจคิดเนาะ
เขาบอกเดี๋ยวเอาไปเต้นสงกรานต์
จึงคิดถึง เออได้อยู่ไปเต้นนะกลับไปเต้นเต้นกับพี่อิวกับแม่ม่อน สามคนอ่ะ เชื่อเขาเกิด
วันนั้นผมเป็นแบบนี้
เออ ถ้าผมยาวแล้ว
นั่งแล้วผมเป็นแบบนี้
เออ
เอาหัวขึ้นมา อย่างนี้เดี๋ยวนั่งแล้วผมเป็นแบบนี้
เฮ้ยอย่าเซ็ตผมมาเดี๋ยวเสียทรง
โอ้ยใครหวง
เซ็ตผมมาเซ็ตผมมา
ก็เรามาสงสารคนฟัง
อืมก็เลย
โอ้ย
ก็เอ้า
โอ้ยโป๊หรือเปล่า
ไม่โป๊เนี่ย
โอ้ยโป๊หรือเปล่า
ไม่โป๊ไม่โป๊
โป๊หรือเปล่า
อืม อย่าเล่นมันเสื้อแบบนี้มันต้องโป๊
ทุกคนดูสิคะ ไม่ทุกคนดูสิคะว่าเดี๋ยวเมื่อก่อนนะแหวกถึงนี่แล้วก็เปิดถ่ายลมถ่ายรูปเดี๋ยวนี้นะทำอะไรนิดหน่อยก็เป็นแบบตัวเล็ก
นี่ไงนี่ไงมีคนนี้นั่งอยู่ไง
ไม่เขาชอบทำแบบตัวเล็ก
นี่ไงเดี๋ยว ก็บ่นอีก
ไม่หมายถึงว่ายูเดี๋ยวนี้ชอบแบบดูเป็นคนตัว
ก็เนี่ยมันมีคนบ่นอยู่นะฮะเนี่ย ยังไม่รู้ตัวนะเป็นคนบ่นนะ
ดูเป็นแบบว่า ตัวเล็กแล้วก็เขินอายอะไรเงี้ยชอบทำตัวเล็กเห็นไหมคะเมื่อกี้ทุกคนเขาก็จะแบบอุ้ยตัวเล็ก
อ่ะเปิดเลยป่ะ
เอาเลยเหรอ
ไปรับไปฉี่ก่อน
เอาเลยเหรอ
ฮะ
จะเปิดเลยเหรอ
ไม่ไป ห้องน้ำก่อน คุยกับพี่ๆเขาไปก่อน แล้วก็จะปิดร้านละ
ใกล้จะปิดร้านแล้วนะคะทุกคน
ใกล้จะปิดร้านแล้วพ่อค้าแม่ค้าจะไปละ
ร้านจะปิดแล้ว โอ้ยร้านจะปิดแล้ว
อีก8 นาทีนะ4 ทุ่มพอดี ก่อนไปพูดถึง
เราก็เต้นแล้วก็คุยเล่นกัน
อู้เต็มตัวเลย <laughs> ทุกคนแป๊บนึงนะน้ำชาหก ไม่เป็นไรซักได้เปียกว่าสงกรานต์อ่ะ
Sorry สงกรานต์
เอาทิชชู่มา เอาผ้ามาเลยดีกว่าอยู่
เดี๋ยวเขาจะเขาเปียกหมดเลย
ไม่เป็นไร
อยู่โอเค
แต่ไม่เป็นไรนะฮะชาตัวนี้ไม่มีน้ำตาล
ยังไม่มีน้ำ
มดไม่ขึ้นแน่นอน
ยังไม่ได้กินเลย
แต่ยังไม่ได้กินเลย
ไม่แล้วเขาวางไว้เขาควรกินตั้งนานแล้วเนาะ
เออ
เขา
ก็เขาบอกแล้
เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอะ
ว
so sorry นะ
ถือมาทั้งไลฟ์นะครับสุดท้าย
อดกิน
โอ้
เอ๊ะเดี๋ยวเขาไปเอา
อยู่ไปเอาผ้ามาไปเอาผ้า
เงี้ย คนหัวเราะ
เปียกหมดเลย
อย่าเพิ่งลุกอย่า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 ลุกยูเปียกเยอะอย่าลุก เดี๋ยวเขาทำ เดี๋ยวเขาเช็ดให้นะ สร้างมาเลยอ่ะ เอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยเตะเตะเตะเฮ้ยเขาทำเอง
เอามาอีกมาอีกไม่พอเอาผ้านะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขาจะทำเองอยู่คุยกับพี่ๆไปก่อนจะได้ไม่ติดขัด เดี๋ยวเขาทำ
ไม่ติดขัดแต่มันติดไปขัดไปแล้วล่ะ
ไม่หมายถึงว่าก็คุยไปจะจบแล้วไงคุยไปเสร็จเสร็จนะ
โอเคโอเคอ่ะคุยกันต่อนะฮะอ่ะ <laughs> อ่า
Sorry sorry
เป็นไร ย้ำอีกรอบนะเดี๋ยวร้านเราจะเปิด Affiliate ให้สำหรับคนที่สนใจนะฮะ หารายได้เสริมนะครับผมเพราะมีคนถาม
อย่าเพิ่งตรงนั้นมันเปียก
เรื่องตัวแทนมาเยอะนะครับผมเราก็เลยจะเปิดให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมกันนะฮะเดี๋ยวเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวรอติดตามใน TikTok เนี่ยแหละครับผม
ดูในรายละเอียด
Follow พี่ฤทธิ์ไว้นะครับผมจะได้รู้ข้อมูลข่าวสารนะฮะเรื่องของ Affiliate นะฮะว่าจะได้แบบกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าขายได้เพราะ เชื่อว่าหลายๆคนช่วงนี้ก็หารายได้เสริมกันอยู่แล้วพวกเรายังหารายได้เสริมกันเลย
เราอาจจะไม่ได้มาบอกตรงนี้ให้ไปดูรายละเอียดกันเอาเอง
ใช่อยากให้คนลองดูกัน
อยู่เหยียบไว้เพราะเท้าอยู่ดำ
บอกก็เปียกหมดเลยเบฟ
งั้นก็ bye bye พี่ไปเดี๋ยวทำความสะอาดนะ
ใช่ใช่แป๊บนึง
วิธี
อ่ะทุกคนครับ มาขึ้นมาก่อนลา ทุกคนครับเดี๋ยวขอตัวแล้วนะฮะ
ทำความสะอาดบ้าน
ใช่เดี๋ยวต้องไปเก็บของนะฮะเละหมดเลยนะฮะ
อย่าเพิ่งเดินเท้าอยู่ดำอ่ะ
ใช่ครับรีวิวใช่แต่ดีต่อผิวนะดูอาบได้นะฮะมาใช้อาบซื้อมาอาบได้
ไม่ใช่
อ่ะอย่าลืมนะฮะสุดท้ายแล้วจะไปแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดที่ตะกร้ากันนะครับแล้วเก็บคูปองด้านบนก่อนนะฮะส่วนวันนี้นะครับพวกเราขอตัวไปก่อนเพราะว่าจริงๆอาจจะอยู่ถึง4 ทุ่มแต่ว่าตอนนี้สภา
แต่ว่าบ้านเปียกหมดแล้วนะคะทุกคน
พตรงนี้เละหมดเลยครับต้องไปทำความสะอาดกันนะครับแล้วก็ต้องไปล้างตัวด้วย นะครับยังไงก็เดี๋ยวขอปิดไลฟ์ก่อนนะฮะวันนี้ก็
ใช่
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานด้วยเดี๋ยวมันจะยาว
เดี๋ยวมาใหม่นะคะ แล้วถ้าไม่ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะพยายามมา live match กันให้
ใช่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 
ถ้าสะดวกนะคะ
สะดวกครับสะดวกเดี๋ยวจะเจอกันนะครับทุกคนยังไงเดี๋ยวไปก่อนนะครับบ๊ายบายฝันดีครับทุกคน